เพื่อเติมทักษะการสื่อสารให้กับคนในชุมชนได้มีโอกาสขายสินค้าออนไลน์และมีกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ Gen C Reporter จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จึงร่วมกับคนในชุมชนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เรียนรู้การผลิตสื่อด้วยโทรศัพท์มือถือ ติดตามในนักข่าวพลเมืองค่ะ
Mobile Journalism ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถ่ายทอดความรู้และกระบวนการ การนำเสนอเรื่องราวของชุมชน และสะท้อนปัญหาในหลากหลายมิติ โดยใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ในการผลิตและส่งต่อ เพื่อให้คนในพื้นที่ชุมชน สามารถสื่อสารเรื่องราวและทำให้ชุมชนเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น
จะสอนน้องๆเกี่ยวกับการผลิตสื่อ ถ้าเป็นในภาษาข่าวหรือสารคดีเขาเรียกว่าโมโจนะครับ ก็คือการผลิต ข่าวผ่านมือถือ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ใกล้ตัวครับ ก็เอาองค์ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพ การตัดต่อวิดีโอ การทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ มาให้น้องๆได้เรียนรู้
การสร้างนักสื่อสาร Content Creator by Mojo นะครับ ซึ่งเป็นการใช้สื่อนะครับในการที่จะสื่อสารในเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนนะครับ โดยสร้างน้องๆเยาวชนนะครับ ที่ทั้งเป็นนักศึกษาแล้วก็คนในพื้นที่นะครับ แล้วก็ บัณฑิตที่จบใหม่เข้ามาเรียนรู้กระบวนการทำสื่อ
โครงการอบรมและพัฒนานักสื่อสารชุมชน มีผู้เข้าร่วมจากโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล ยู ทู ที จากหลากหลายตำบลของจังหวัดกาฬสินธุ์ และคนในชุมชนบ้านโนนภักดี ตำบลนาเชือก อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมเรียนรู้การผลิตและวิธีการสื่อสาร เพื่อหวังจะนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดในการเป็นนักสื่อสารชุมชนที่ดี
ได้ความรู้ในการทำสื่อ ต่างต่าง การตัดต่อที่บ่ บ่เคยได้ ได้เรียนรู้มาก่อนค่ะ บ่ จากที่บ่เคยมีการเรียนรู้มาก่อนก็ ก็ได้มารู้จากน้องน้อง แล้วก็เริ่มที่สิเฮ็ดเป็น ซึ่งพี่คิดว่ามันสิต่อยอดกับชีวิตประจำวันของเจ้าของได้ เพราะว่าทุกมื้อนี้คนเสพโซเชียล
ถ้าถ้าได้ความรู้ของโครงการนี้นะคะ ก็จะได้ไปพัฒนา ยู ทู ที กลุ่มของตำบลของตัวเองด้วยค่ะ อาจจะได้ไปใช้งานในการสร้างผลงานของตำบลที่ตัวเองรับผิดชอบได้ด้วยค่ะ
ลูกหลานเขามาเขามาปีกว่าน่ะคือปีที่สองแล้ว จากบ้านโนนพอดีบ่ฮู้จักวิธีการ เลี้ยงกุ้งขายกุ้งทางออนไลน์หรือว่าเลี้ยง เฮ็ดปลาส้มปลาแห้งทางออนไลน์ก็ได้เฮ็ด
ในยุคที่มีรูปแบบการสื่อสารที่หลากหลาย ทุกคนสามารถเป็นผู้ส่งสารได้ ถือเป็นอีกโอกาสในการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักศึกษาและคนในชุมชน ที่จะนำเสนอเรื่องราวส่งเสริมและต่อยอด เพื่อสร้างรายได้และขยายโอกาสด้านเศรษฐกิจของชุมชนให้ดียิ่งขึ้น นักข่าวพลเมือง สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ รายงาน